งใช่ไหม
มายกนี้มา
<chuckles>
แตนออกมายังแตน
เออกลางแบบกลางแบบนี้แหละสวยมันมันไม่ลงมากเกินไป
เดี๋ยวว่าเราไปใส่ระบูเด้
แตนกล้องมาแตนเหรอ
นี่เด
ละตั้งนี่ละ
้มาแล้ว
หากันบ่เห็นเท่าเนาะ
ค่ะจตุพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่ามันหนีจะหึงเหรอ
ฟังอ่ะ
จะขึ้นแล้วฉัตรสิบหกชั้นจะขึ้นแล้ว เอฟ ซี
ที่ช่องป้าแตน
โอ
Channel นะคะจะเป็นเอิญนะยานว่าไรคลิปน้ำ
้
เลย
เขา
อืมเอา
เรียนมา
เอาขึ้นแล้ว
นี่ค่ะทุกคน
โอ
ฉัตรหกนะคะเราใส่โต๊ะตรงนั่งร้านเรียบร้อยแล้ว
้ ขึ้นแล
ฉัตรสิบห้กขึ้นแล้วนะคะทุกคน
วขึ้นแล้ว
ได้ไหมครับ ผมรอลุงนะ รอจังหวะนะฮะ
อืม
รอจังหวะ
อ่ะเลื่อนมา
เอา
คันทันก็เออใส่ตัดอีก นี่ไปตัดแว่นใหม่ได้แว่นตาดี แว่นมาดึง
แต่สิบหกนี่คือสูงกว่าเพื่อนนะคะทุกคน
สูงกว่าเพื่อนเนาะ
สูงกว่าเพื่อน
สูงมากเลยทุกคน
ต้องออกให้ดีๆ
มืด มันใจว่ามืด
มันใจประเมินประสันว่า
ตกแม่นผมนะ
ปีนี้เราเรียงฉัตรได้สวยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป้าอย่าเป้าใช่ไหม
คือแบบว่าเราวัดผ้าวัดทุกอย่างทุกคนมันก็เลยแบบ
อยู่ตรงเทิงบักกัน โอ้ยเอ้ยเป้าเรื่องตรงนี้ลงมา ลงมาล้างสิเอาล้างสิ
ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆน่ะเรื่อยๆมันก็เลย
อืม
ทรงสวยเลย มันก็เลย
สวยมากเลยทุกคน
สวยทุกคนเป็น เป็นชั้น
ขึ้นแล้วฉัตรสิบหก ขึ้นแล้วค่ะ สวยงามมาก
เลยคิดเลย
ส่วนฉัตรเจ็ด
ตีนมัน
อืม
ฉัตรเจ็ดเนี่ยเราจะย้ายจาก
คิดเลย เตะเข้าไป
ตรงข้างหน้านะคะทุกคนมาอยู่ประมาณเนี้ยประมาณตรงกลางนะคะประมาณตรงกลาง ถึงจะข้างหน้าเราก็จะปล่อยว่างไว้ให้เขาวางของไหว้วางอะไรไป มันก็สวย
ตรงไหมตรงไหม
ตรงไหมตรงไม้ตรงไม้เอาเร่งเร่ง
มัดคนหนึ่งสิ
อ่ะตรงตรงโอเค โอเค
โอ้มันอีเบิร์นมันแต่งหอนกับอีเดินสิ
โห ตรงเป๊ะเลยลุงตรงอยู่
ที่ขอดังเทิงพี่
ลุงหมุนอีกหน่อยนึงหมุนอีก เพราะว่าตรงนั้นมัน
มาเสือกฟังดีว่าจะมาคุย
นี่ไปหน่อยหมุนหมุนให้มันอยู่ข้างหน้าลุง
ที่มัดลวดเดียวมาอยู่บ่
ลุง
ที่มัดลวดเดียว
หมุนหน่อย หมุนหมุนมาทางนี้หน่อย หมุนเหล็กอะหมุนเหล็กหมุนหมุนฉัด
หมุนไปทางไหนมันเข้าเหลี่ยมเลยแตนนี่หมุนไปทางไหน
เข้าเหลี่ยมเลยบอก
ซ้ายหรือขวา
หมุนหมุนหมุนเปลี่ยนผ้าเฉย เปลี่ยนมุมมันอะเออเออหมุนอย่างนั้นแหละโอเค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 
ว้าวสวยงามมาก
โอเค
ฉัตรสิบหกชั้นค่ะ
เพราะมันเป็นตรงที่เราเย็บด้วยไงมัน
พระจตุพรสวัสดีจ้าอาดัมสวัสดีค่ะ
ฉัตรสิบหกนะคะทุกคน ตอนนี้ที่ป้าป้าบอกว่าฉัตรเจ็ดเนี่ยคือจะเลื่อนไปอีกตรงกลางนะคะตรงกับตรงกับแผ่นที่สองของของพื้นนะคะ
ด้านข้างตรงอยู่ด้านข้าง
ข้างหน้าก็จะปล่อยออกตรงนี้ตรงนั้นข้างหน้าจะปล่อยโล่งฉัตรมันจะได้อยู่ใกล้ๆกันถ้าอย่างนี้ฉัตรมันดูห่าง มันดูห่างเหินทุกคนมันได้ไม่ได้ไม่ได้มุม
ส่วนแอดมินก็กำลังตกแต่ง อันนี้เป็นจุดใส่โมบายนะถ่ายภาพ
ก็คงต้องย้ายเพราะว่า
เอฟซีมาได้จ่ายภาพมุมนี้เลย
มืด
จะมีความสวยมาก แค่เราคิดก็เราก็คิดว่าสวยมากเลยนะ แค่เรามองภาพแล้วเราก็รู้สึกว่า
ได้ได้
สวยจริงๆ เป็นรูปหัวใจด้วย
มันจะไกล
ข้างในก็จะเป็นโมบายนะ
เอาโต๊ะข้างหน้า
โมบายเรียงแล้ว เอฟ ซี มาก็ได้ถ่ายภาพ
ทำขนาดโต๊ะ
โอ้โห สวยจริงๆเลย
ข้างหน้า มีของไหว้
นะแอดมินนะคะแอดมินแอนแอดมินอ้อแอดมินเปรี้ยวนะคะ
หน้ากว้างค่ะทุกคน
อ่าช่วยกัน
ส่วนตรงนี้โอ้เริ่มติดไฟแล้ว
ก็ยังมา
อืม
เริ่มติดไฟ
ไม่ต้องฮือแล้วเนาะอันนี้ก็
เออ
เพราะว่าไฟของเราเป็นใช้โซลาร์เซลล์นะคะไฟเล็กๆเนี่ย
สวยงาม
เอาสักสามเซนก็ได้
มันจะต้อง
<chuckles>
ผึ่งแดดเอาไว้ให้มากที่สุด
สามหกเซนก็ขาดแล้ว มันก็มันก็แข็งนี่
ที่ทำนั้นได้เขา
ตรงนี้เราก็จัดเรียบร้อย เปอร์เซ็นต์แรกนะคะทุกคนนี่คือเปอร์เซ็นต์แรกเปอร์เซ็นต์แรกคือปูหญ้า
<chuckles> ปู่ย่า
ตัดตัวแล้วนะ
ปูหญ้า
มีเท่านั้น
ต่อไปแล้วก็หญ้าละหมดแล้วก็ละปูหญ้าเทียมใช่ไหมต่อไปแล้วก็หญ้าละหมดแล้วก็
ย่ายังไม่หมดนะ
อ๋อเหรอ
อย่าพาพิมพ์ลงเลย
ยังไม่ได้ขนมาหมดนะย่าน่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวค่อยปูให้สุดทั้งนั้นน่ะ
เออเข้าโคมไปซะก่อน
จ้า
เดี๋ยวมาปูให้สุดพรุ่งนี้
อืม
นี่ตรงนี้ก็จะตกแต่งนะคะทุกคนตรงนี้จะตกแต่งต้องเอามัน เปิดแฟลชดีกว่า
เดี๋ยวเด้อ
เพื่อจะได้เห็น
สวยงามมากเนาะ
อันนี้คือจะตกแต่งด้านข้างนะคะด้านข้างเฮ้ยมันยังลอยบาทโอ้ยลอยกัน
เฮ้ย โอ้สวยมากเลย
แต่มันแตกมันเสียหายเลยเนาะ
โอ้โหไฟแบบ
ไข่มันซ้ำมาดีนะ
ไฟแบบ
ลอยขามวิว
ทำมันก็ได้ขึ้นลงอยู่ดีละ
ปริดเลยพี่น้อง เออ
โอ้ อันนี้ก็ตกแต่งนะคะ
กับตัวนี้เป็นคนสามคน
อ่าด้านด้านมุมนี้มุมนี้
โอ้ตกแต่งเร็วมากเลยฮะว่าจะถึงงานก็ตกแต่งไว้แล้วสวยงามฮะ
ส่วนมุมนี้ ก็จะพอเป็นซุ้มตรงนี้เป็นซุ้ม
เผื่อใครมาก็จะได้ถ่ายภาพอืม
เออ
เดี๋ยวเราอันนี้คือเราห้อยไฟก่อน แล้วเราพวกอ่าบรรดาโคมบรรดาอ่า
เดี๋ยวค่อยมาประตกแต่งเนาะ
อ่าใช่ใช่
เอาไฟก่อน
ลืมเอากันไกลมา
มันมันบันไดมันมี
อันนี้กำลังใส่ประดับไฟอยู่
นั่งร้านให้หน่อยนะเฮ้ย
นั่งร้าน
เฮ้ย
อุ้ยอ๋อ
วิวเอ้าติดข้างบนเรียบ้ร้อยคราวนี้
เอ ย
เออแถวโค้ด
วิวเราไปอยู่ข้างบนเลย
จับ
อ่านี่ทุกคน
พวกปาดมันเข้า
จับให้หน่อย
วางแล้วก็
จับให้หน่อย
ตกลงไปยังไงก็ได้แต่อย่าให้
กันไกลล่ะ
เออไม่เป็นไรจับให้แล้ว
อย่าเอาหน้าลง
อ๋ออย่าเอาหน้าลง
จับให้แล้วจับให้แล้ว
กันไกลอยู่ไหนโอ้ยอยากจะหนา
รับรอง
กันไกลไปแล้วอยู่
ขี้ไล่
ถ้าถ้าถ้าไอ้เปรี้ยวตกมาจะรับไอ้เปรี้ยวคน
น้ำกันพี่แอลแอน
สีเขียวนั่นได้
แรกเลย
เออกันเน็ตแอลว่าอยู่นี่กันไกลนี่บ่
เอามาบนเก่านี่บอ
หืม
บนเก่านี่บอ
บ่เสือมาเบิ้งอยู่นะแอลกันนี่
เออวนไปหุ่นละเออ
เอาไปย่าเลยบอ
เออ แล้วยาวโค้งไปพุ้นบัดนี้
เจ้ามาลากเอากันไก่บ่
แล้วก็เกี้ยวขึ้นมาดังพี่อีคือเก่า
บ่
มีมีมันได้อยู่อย่าง
นี่
เออ
นึง
ไปเอาบ่
โยนไปโยนมา
ดูไฟกลางคืนนะคะ ไฟกลางคืน
นี่นี่นี่
เออเอากันไก่อันหนึงเลยค่ะ
เออ
แอน นี่กันไกลนี่
เออ
นี่พี่ดีเท่ายักไก่
แหวน ทำแหวน โอ้หมุนแล้ว
จิตตัวมันเสียเวลาเฮ็ด
มันเป็นอะไรเปียว มันพันเดียวแล้ว พันเดียว
พันกันแล้วฉันขับไปขับมาพันกันแล้ว
โอ้
อันนี้คือมันใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะคะทุกคนไฟที่ที่นำมาจาก
พันไปเพิ่ม เบิกเบิกซื้อมิโอ ไม่ต้องตั้งเวลาเปิดปิดมันก็เปิดเองได้
เบิกเบิกบันได
เมืองบันได โอ้ย
มันเกาะอันนี้แล้วที่
ไปเฮ็ดงานมาเป็นปีสองปีแล้ว
อันต้นนะกันไก่ตะกิ่งนะ
ไปเฮ็ดงานมาเป็นปีสองปียังไม่ได้เบิกบันได
กันไก่ตะกิ่งนะ
โยน
เลย
นะ
มาคืนโยนมาคืน
กันไกรตัดกิ่ง
ติดไฟมือเดียวจะเบิกบันได
ไปเอามาไม่มืดบันไดเท่านั้น
นี่หาวิธีเอาลงบันไดนะ
ใส่ให้มันแล้วเพิ่นได้ขึ้นนี่ใช้ดังไรชุดอยู่นี่ละกัน
เอาบันไดยาวๆอยู่กกอกคือบ่มานำใส่บัวใส่รถมานำ
บันไดเพอ
อยู่ข้างเฮือนแล้ว
เกินนะบ่
โอ้ยแค่ขาลอย
บันไดอยู่ห้องอันดันอยู่ห้องอัน
บ่แล้วบันไดก็ปีนต้นทุเรียน
สารพระนี่เด้
ให้ได้ละแกะ
พุ่นน่ะดิ
เอาคือ
ได้
เมื่อบันไดอยู่หอพระเธอลงมาหรอบ่
มันติด
ก็ยังว่าหาวิธีเอาลงมาได้อยู่
ต้องต้องต้องอีเลอร์ต้องลงมาแล้วก็เอาบันไดไปไว้ตรงนู้น
สร้างมามันลง
อุ้ยตายไม่มีที่จับ
ตอนนี้ทุกคน
เออไม่เป็นไรหรอกจับอยู่
กำลังตกแต่งไฟนะคะ
ถ้าไม่มีคนจับนี่แหละมันถึง
เออโตมากกับดินมันทับไปอยู่ดอก
มันดินทับไปเยอะสันว่ามันว่า
ดินมันหับ
โอ้ย
เอียงหักไปยาวว่าจะยาวหนาลงมันว่า
บ่พอเป็นหยังย้อนดอกไอ้ นักสามสิบกว่าโลนึงหั่นน่ะ
ขึ้นไป
ตกแอกลงมาน่ะก็บ่พอแค้นย้อนดอก
ค่อยไม่ได้ยันโต๊ะค่อยยันหน้าค่อยเสียสูง
บู
ก็บอกว่าถ้าตกปุ๊บอย่าโดนหน้าหน้าล้มลงหน้าก็พอ
แน่นอนเลย
หักออกเลยเออ
โอ้ยจะแม่นเพิ่นสะอ่อนเนาะ
เออ
กันไกลตัดออกกันไกลใช้กันไกลนะมีตะกายผู้อ้าวผู้กลับแล้วบ่
ก็จะเอาหน้าลงอ่ะเนาะ
กลับแล้ว
หักหักเลย
ระวังโดนหนามดีเด้อ
มันแน่นแน่นวะ
เอองามมันเอาแจรถตรงนั้นก็ยามัน
เออเดี๋ยวระวังโดนหนามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กันไกลนะไปอะไรผู้กลับไปด้วยบ่
ลงไปข้างหน้า
อยู่นี้มันจะตัดกิ่ง
กันไกลตัดนะนะ
ไก่ตัดยัง
นั่นกันไกลตัดกิ่ง
มันลงไปข้างหน้า
ใส่ไอ้ปูไม่รู้อยู่ในตะกร้าไอ้ปูค่อยแอบเอาไว้
นั่นไงให้ประดาไปเอาตรงนู้นก็ได้ที่เราเย็บผ้าน่ะ
กันไก่ตัดยัง
ตัดกิ่ง
ไหนมันอยู่ที่เลยตัดกิ่ง
กางไกรมาเอามาให้เขาตัดกิ่ง
กันไก่ตัดกิ่งผู้
ต้องเอามัด
นี่แน่
ใดไปวางอยู่ตะกร้า
โอ้
ต้องมัด
รถข่อยข่อยวางไว้หน้า
แล้วอ่ะ
ตะกร้าผ้าบนอ่ะนึกว่าพ่อปู
ร้านกาแฟ
พันแห้งเลยอ่ะ
แม่นเขียวเขียวนะ
นี่ร้านพี่
นี่ทุก
เนี่ย
มัน
คนก็
ตรงที่เราเย็บฉัดน่ะนะ
มันต้องเกี่ยวกับมัน
เริ่มการตกแต่ง
มันเกี่ยวกับปลายมันแล้ว
กางไกรเยอะแยะ
นะคะโดยการติดไฟก่อนส่วนส่วน
อ้อม มันปลายมันได้ปลายมันอยู่ในตัวนั้น
โมบายแล้วก็
ต้องต้องโยนของ
จะเห็นอยู่บ่
โคมนะคะโคมเดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็จะมี
ไออ่อนขึ้นไปหาเขา เขามันเป็นวงกลมนะมันสอดเข้ามาในกลางมันสุด
ด้านตรงส่วนหางองค์ปู่นะแล้วก็จะมี
เอาลวดนะครับ
เต็นท์อีกหนึ่ง
ฮะเอาไปแล้วแม่นบอก
มันคือโค้งไปโค้ง
คาไอ้
ไปมา
ล็อกเต็นท์อีกหนึ่งล็อกเต็นท์นะคะทุกคน
มาสลับไปสลับ ให้มันคานี้
ก็วางก็จะมีตุง
คานี้ครับว่า
ภาคมาถู
มีตุง
อันอยากคัดมอนมันโยน
ออกมาเบิดแล้วเนาะลวดกันเนาะ
แล้วก็ มี
มันละลงไปอยากคัดมอนมันละ
โมบายที่แม่ซีส่งมาด้วยนะคะเราก็จะมาจัดให้มันจุดทั้งส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหางองค์
แม่บอกว่า
หากอง
ปู่
นะเวลา
มาเบิ้งแหละ
จัดทั้งสองจุดนะคะ
มันประแดดเดี๋ยวจมจมลง
จัดทั้งสองจุด แต่วันนี้เราจะจัดจุดข้างหน้าก่อน เพราะว่าเราก็คืออยากให้ไฟเนี่ยมันกลางวันเนี่ยรับแสงแดดเต็มที่เพราะว่ามันมันเป็นโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน
แอนขึ้น
ได้แล้ว
ขึ้นแล้วเอาขึ้นมา
แอดมินก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนประมาณสัก
เรื่องเห็นอยู่อยู่หมองพลาสติก
ตีห้าค่อยเข้านอนนะคะ
จ้
อืม
แปดโมงเช้าก็ตื่น
า
หมอด้านน้ำ
เอ๊ะผ่านเอ็มเออ
ตาชิม
โอ้
อันนี้ก็บอกว่าทำถึงสองทุ่มนะ
นี่วางอยู่วะ
ฮะ
สองทุ่ม
ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงเย็น
หาซะก่อน
แน่นๆนะพี่แอน
เออถ้าตกมาก็ให้รับเจ้าเป็นคนแรก
หาซะก่อนหา
เก้าอี้ก็มันไม่ไม่มามาใช้น่ะนะเพราะเก้าอี้นะมันไม่นะ
ไม่เป็นไรแค่น้ำหนักเราก็โอ้โหแน่นแล้วนะ
นี่ก็วางอยู่นี่
เก้าอี้มันจะไม่ง่ายกว่าไปยืดไปยืดมา
ไก่ตัดกิ่ง
เดี๋ยว
โอ้นี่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 
กระเทือน
อะไรวางไปตะกร้า
แค่เอื้อมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอาเก้าอี้มาก่อน
เออ
ดันดันมาเล็กมาเฮ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปแกะออก
ได้เลยคน ยิงไม่ได้ไม่อยู่ข้างหลัง
อันนี้ กันไกลกัน
ก็มีก็ไม่
อ่ะ
ไกล
ไปเรียก
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคอยู่ อ่ะอ่ะหันมุมเลย
ต้นบ่ล่ะ
หันมุมผมไปก่อน พอต้องเห็นมุมเย็บ โอเคโอเคโอเค
อ่ะอย่าเข้าไปข้างหลังเดี๋ยวไป
โอเคอยู่โอเคอยู่
ดูไปหลังด้วยดิดูข้างหลังเออลงข้างหลังเออ
ตัดออกหมดเลยนะ
เออตัดข้างล่างเลย
นั่นแหละ ติดมันจะได้เข้า
ปึ๊บมันก็ออกไหม
ไปไหนลงมาไหนไหนเลย
โอเคตรงแล้ว
อุ้ยกันไกลพัง
หาข้างหน้าเบิ่งดูเบิ่งดีๆมันตรงแล้ว
ตรงแล้ว
โอ้ยตาย
อืม
มันต้องพาพันด้วยนี่
ถ้ามันง่ายอ่ะใช้เช็ดมันนี่เลยบอก
ฮะ
ถ้าเช็ดง่ายมันนี่เลยบอก
เอากระตั้งนี่ก็แล้วเลยดินะ
บอก ตัวสัญญาทั้งงานมันหรอกวะ
เฮ้ย
งานทางไหน
ตั้งนานแล้วไปอีกบอก
เอามันหมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวถึงมือบ่ดับกันยังนี่เอาลวดมัดอยู่นี่มัน
มันต้องแบบ
สรุปแล้วสรุปแล้วไม่ย้ายบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวคอยเลยเฮ้ย
งานนี้
มือนี่ง่ายบอก
เฮ้ยเปรี้ยว
อ่าอ่ามือนี่ง่ายก็ได้ โอเคแล้วโอเคแล้ว
มันพังแล้ววะ
ทางเมื่อบ่เนี่ย
สวยงาม
ไม่สมราคา
เรียบร้อย
มันการใหญ่เหรอ
โต๊ะกว้างมากทีนี้
สร้างเป็นเก็บถุงมือไปแล้วเป็นเบาไปตาบนเลยสร้างอะไร
ตัดตัดยืดยืดยืดเหรอ
หัวเด้อ
เฮ้ย
กว้างมากกว้างมาก
หัวเปรี้ยวนะ
ตรงนี้จะแรงมาก
ไปเจอตรงนี้
เออเออ ไม่ยัง
เออถ้าหับพุ่นบ่
มือเมื่อตอนไหนเหรอ
ยังข้ามไปข้ามมา
รอที่เราหรอ
ตึงๆอยู่บนนี้นะ
อืมคือเป็นเงินกับเมื่อเลย
อ่าเลย
ลูกไปงาน
ก็มาแล้วมันก็เมื่อเลยมันเมื่อจะเว้น
ยังไม่ได้คลิปหนึ่งเลย
เออไม่เห็นมันยังเมื่อเลยโอ้ย
เขาบอกว่าต้องมันปิดกั้นไม่ได้สร้างไม่ได้ไม่ได้
มันบอกเปิดไม่ไม่ให้คิดหรือว่า
แปดเหรียญเหรียญเดียวให้
มันต้องไปเลี้ยวบางนี้พร้อมเด็ดเด้
บอก ที่บอกมันเฮ้ยมันคอยแก่ลอยหน้ามันหายหัวแล้วมันแก่
เมื่อกี้เราดู เราดู
มันยึดเลยนะ
ตรงโต๊ะบวงสรวงนะคะทุกคนเรามาดูตรง
แก่ไงด้วยนั่น
ของพระนะคะด้านบนเราใส่ฝ้าแล้ว
เขาบอกว่า เขาไปเอาไอ้นั่น
โอ้
ปิดอันกดไม่
ไปลงอะไรนะ
ด้านบนใส่ฝ้าแล้วค่ะ
น่ะเจียว เข้าฮอตอยู่บ่ว่างกดมัน
แอชิดเรานู่น
อาจารย์เบียร์ลงแล้วก็เลยโดน
ไฟมันกระพริบนะ
ใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้ว
แกจำแน่นะ
อืม
โดนลิขสิทธิ์ไป
โอ้ยบอกแม่มันมันจะเตือนมันอยู่ตั้งแต่วันนั้น
กลางก่อนนะคะกลางก่อนแล้วค่อยไล่
อย่าไปลงเลยเขาว่าเขานั่น
ฝ้า ก็ น้องก็ค่อยๆเดินหน้าไปนะคะ
เจ็บขนาดที่นะ
เอาออกนี่เลย
ฝ้าเรียบร้อยแล้ว
ลวดเรามัดมันโถ
ถ้าใส่ครบหมดก็คือ
ลวดมัดติดเลยนู่นนู่นนู่น
จะจะโป๊ปูนนะคะแล้วก็
นู่น
เจ็บ
โถโถ
นะคะ
ครับ
นู่นมัดแต่หน้าร้านนู่นเลย
นี่คือไม่ต้องให้ งับมาอีก
มันจะดึงตัวหน้าร้านใหญ่
นี่แหละที่ขี่เลยบ่
หน้า
มัดเลย
ที่คือเก้า
เราอยากแค่ด้านบนก่อนนะด้านบน
มัดตัวนี้มัน ไม่ขยับไปไหน
ด้านข้างก็จะไม่เท่ากัน
ก็เลยมัดติดมัน
มันไม่
สำหรับคลิปนี้ก็
ต่
ความคืบหน้าในการทำงานแต่ละจุดแต่ละจุด
ตามทบ
โต๊ะบวงสรวงโอเคเสร็จ
ด่วนไปตามของทบ ตอนทบอ่อนไปน้อยไป
ตอนนี้ก็คือเสร็จเพราะว่า ตั้งฉากเสร็จแล้วก็คือใส่พื้นใส่อะไรอ้อเหลือพื้นใช่ไหม
อ๋อเป็นเสานั่นนะฮะ มัดนี่ติดตัวเหล็กตัวนี้แล้วเหล็กขากล้องขา
เราฉากเสร็จก็ใส่พื้น
กล่องดำเหล็กดำ
โต๊ะบวงสรวงคือใส่พื้นก็คือเสร็จเลยรอเข้ามา
เจ้าฮือแล้วม้วนใหม่เลยบ่ได้บ่
เอ่อ ตกแต่งคือวันวันงานวันที่เก้าเขาจะมา
มันยาวอยู่บ่
บายสีเขาจะมาทำตั้งแต่วันที่เก้านะคะเย็นวันที่เก้าเขาจะมา
สามเมตร
วันที่เก้าเขาจะเริ่มมา
มันต้องได้ม้วนไหมต้องแก้ม้วนไหมอันนี้
ทำมาตั้งทุกอย่างนะคะทุกคน พระโต๊ะบวงสรวงแล้วก็จุด ถ่ายรูปของเราแต่ตรงนี้ปั๊บเราก็จะไปลุม ผูกผ้าแล้วก็ ตกแต่งรอบๆข้าง ลาน ข้างๆเนินหลวงปู่นะคะทุกคน
ป่ะ
ด้วย หญ้าขัดงอน อันนี้ก็ติดไฟนะคะติดไฟ
เจ้าม้วนใหม่มาไป
ได้แล้วหนึ่งเส้นโอ้โห ติดเป็นหนึ่งชั่วโมงเสร็จปั๊บได้หนึ่งชั่วโมงละหนึ่งเส้นนะคะทุกคน
ยังไม่ได้ไปคนใส่เลย เอฟไปเอาเส้นใหม่มาไปแกะตัวนี้ออก
นี่
มันต้องอันแล้วก็โยนนะมันต้องเอาไปทีละหน่วยแล้วก็มัดแล้วก็โยนนะนะถ้ามันละขึ้นเอามาจะขึ้นเอาจะเหยียบ
มีต้องโยน บุโยนบ่ได้นะอันนี้มัน
ไม่ต้องโยน
นอกจากกระโจมมัน
มีไม้ค้ำ
เออโจมไปโจมมาอยู่
โจม
อยู่ป่ะจ๊ะ
หันแล้วมันต้องสองอัน
เอาไม้เอาไม้งามมันยืนให้เดียวเอาบ่ ไม้งามยืนน่ะนะ
ได้มันงาน
ฮะ ยังกระดิ่งให้มันตึงเอาเลยหมายถึงว่าเอามาเอาไม้งามมาเซอร์ไอ้มองหลายๆนะมันเป็นโมนอยู่หรอวะก็ยืนไปเฮอเปลวยืนลงไปเฮอแอนมาเนี่ย
คอยเอามาเจ้า
มันหาเข็มอยู่
วิดีโอ
โอ้ยไง
ต้องได้ย้ายได้นี่
ใส่มาแต่ที่อีไง ต้องฟัง มัน โอ้
เอาม้วนตัวนั้นแล้วก็ได้
หัวเด้อ หัวเด้อ
มันยุ่งแล้ว
บอกหัวอะไร
มัน
โอเคทุกคนบรรยากาศ การทำงานวันนี้ ยำค่ำติดไฟ ได้หนึ่งเส้นนะคะทุกคน เราติดไฟหมดนะคะทุกคนติดไฟหมดจะตกแต่งหมด
ทำไมไม่ทำของมันก็จะ
เราจะเดินไฟก่อน เราจะวางไฟก่อนวางไฟก่อน
มันไม่อยู่ ดึงมาเครื่องจริง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนลมเย็นๆหนาวๆ บ่อยๆแล้วคิดถึงผ้าห่มแล้ว
มันก็ตื่นมาส่งข้อความจาก ติ๊กต็อกมันจะส่งติ๊กต็อก
ฮัลโหล